สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เปิดคำพูดป้ามีนา พูดก่อนสาวลงมือแทงเสียชีวิต จากเหตุสลดที่ร้านอาหารริมแม่น้ำปิง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อน.ส.จารุวรรณ อายุ 32 ปี ก่อเหตุใช้มีดแทงป้ามีนา อายุ 62 ปี เจ้าของร้านเสียชีวิตคาที่ เนื่องจากโกรธแค้นที่ไม่ได้รับการปกป้อง หลังถูกล่วงละเมิดทางเพศในคืนก่อน ล่าสุดเมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2565 ชายเสื้อเหลือง ซึ่งเป็นผู้พาหญิงวัย 32 ปีไปที่บ้าน และชายเสื้อดำที่โทรตามให้นำหญิงกลับมาส่งที่ร้าน ออกมาเปิดใจเล่าความจริง ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักกับผู้ก่อเหตุมาก่อน ชายเสื้อเหลืองเล่าว่า คืนนั้นหญิงคนดังกล่าวดื่มเบียร์จนเมา มีขวดวางอยู่บนโต๊ะราว 6-7 ขวด ตนถามนางมีนาว่าจะเอายังไงกับผู้หญิงคนนี้ ได้รับคำตอบว่า เอาไปนอนที่บ้านเถอะ ถ้าปล่อยไว้ที่นี่คนเดียว แล้วเกิดอะไรขึ้นจะทำให้เสียชื่อเสียงร้าน เขายืนยันว่าไม่เคยทราบมาก่อนว่าป้ามีนาจะให้เข้าบ้าน และย้ำว่าไม่ได้มีการบังคับหรือใช้กำลังขืนใจ เธอเต็มใจมาด้วย ตอนถึงบ้านก็เตรียมพัดลมผ้าห่มให้ จนเช้ามีอะไรกันจริง แต่เป็นความยินยอมทั้งสองฝ่าย หลังจากนั้นเธอขอเงิน 1,000 บาท แลกกับการไม่เอาเรื่อง ผมก็ให้ และพามาส่งที่ร้านของป้ามีนา เพื่อให้เธอเอารถกลับบ้าน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ